ยืนยันตัวตนยังไงก็ไม่ผ่าน ถ่ายรูปยังไงก็ไม่โอเค ลองมาทำตามดูนะคะ ค่ะ ขั้นสู่ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ยืนยันตัวตนค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วจะมีเงื่อนไขขึ้นมาให้เราอ่านนะคะ ตรงนี้สามารถเลื่อนอ่านได้นะคะ ด้านข้างๆตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่รับทราบและรับรองนะคะ จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง ให้เรากดยินยอมนะคะ เพื่อทำการพิสูจน์ตัวตนของเรานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วกดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะให้เราเสียบบัตรประชาชนที่ช่องเสียบบัตรนะคะ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเสียบบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้ก็รอรับ SMS ยืนยันนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เพื่อที่จะให้เรานำไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ